นายพิจิตรบุญทันรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU และกิจกรรม Kick Off อำนาจเจริญเมืองสะอาดระดับอำเภอ โดยมีนายธนูศักดิ์เสมอภาคในอำเภอลืออำนาจ นางวัชราพรนาเท้าปลัดอาวุโส หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมให้การต้อนรับ ทั้งนี้ได้มีตัวแทนฝ่ายสงฆ์ได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ สืบเนื่องจากจังหวัดอำนาจเจริญได้กำหนดแนวทางและมาตรการในการบริหารจัดการขยะอำนาจเจริญเมืองสะอาดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้กรอบแนวคิด สี่ มาตรการหลัก ตั้งแต่มาตรการต้นทาง กลางทาง ปลายทาง และมาตรการส่งเสริมสนับสนุน การบริหารเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการจัดการขยะของจังหวัดอำนาจเจริญโดยมีเป้าหมายเพื่อให้การจัดการขยะของตนเอง ตั้งแต่ต้นทาง ส่วนหนึ่งของแผนปฏิบัติการหรือไทม์ไลน์ในการขับเคลื่อนแนวทางและมาตรการในการบริหารจัดการขยะ อำนาจเจริญเมืองสะอาด คือการจัดให้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ในการขับเคลื่อนอำนาจเจริญเมืองสะอาด และการจัดกิจกรรม Kick Off อำนาจเจริญเมืองสะอาด ในระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตำบล และระดับหมู่บ้านชุมชน วิภาวรรณ สงวนพันธ์ รายงาน